โรส สตอรี่ข่าวสดที่นี่มีเรื่องต้องเมา
ท่านลองคิดดูสิ แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันมันผุดขึ้นมาแล้วไม่ยอมรับนะจริงๆนะ อืมไม่ยอมรับว่าตัวเองตัวเองได้ข้อมูลมามั่วๆไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นจอมมโน เออ เรื่องพระเรื่องพระอาจารย์บุญมานี่เรื่องพระอาจารย์บุญมานี่หนักมากเลยนะจริงๆนะ เรื่องพระอาจารย์บุญมานี่คือคือมโนคือมโนคิดมั่วไปเลย มัน มันมันกล้าพูดคือกูไม่สนนะกูไม่สนกูพูดไปก่อน ผิดถูกกูไม่รู้แต่กูพูดไปก่อนเออผิดถูกไม่รู้แต่กูพูดไปก่อน ทั้งทั้งที่พระอาจารย์บุญมาไม่เกี่ยวเลย พระอาจารย์บุญมาแกมาแต่บ้านผือ อืม และแกก็มาจำพรรษา จำพรรษาแล้วก็แกก็อยู่วัดนี้ มาโดยตลอด และหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ถ้า <coughs> ถ้าวัดวัดเป็นกิจจลักษณะก็ต้องมีเจ้าอาวาส อืมก็ต้องมีเจ้าอาวาส นั่นแหละ แต่ก่อนทำไมไม่มี แต่ก่อนมันมีแต่สำนักสำนักสงฆ์อืมสำนักปฏิบัติธรรม พออยู่มานานเข้านั้นเข้าก็เป็นวัด อืมมันก็ต้องมีคนที่มีพระที่อยู่จำพรรษา ก็เป็นวัดก็ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระอาจารย์บุญมา แล้วพูดพูดพูดถึงอายุอานาม โอ้พระอาจารย์พระอาจารย์บุญมาแกอายุเยอะแล้วนะ เออ แล้วจะไปพูด แล้วอียัน จะไปพูดอย่างนั้น มึงก็ไม่ถามนะ มึงไม่ถามลูกนอกไส้มึงเลยมึงไม่ถามลูกนอกไส้มึงเลย แต่มึงก็พูดหน้าตาเฉยอ่ะ อืม พูดหน้าตาเฉยไม่ได้สนใจอะไรไหนมึงบอกว่ามึงจะออกมาขอโทษไง เออมึงต้องทำคลิปขอโทษมึงมั่ว นี่มันทำนี่มันมันทำให้เห็นเลยนะมันทำให้เห็นว่ากลุ่มคนพวกเนี้ย มึงอยากจะพูดอะไรก็พูดเหรอ อยากจะมโนอะไรคิดว่าคนเขาเชื่อเหรอ อีโบหลันก็อาศัยความเป็นนักเขียนการมโนมโนไปเรื่อย มโนว่าอะไรรู้ไหม <laughs> มันว่าน้าต่ายน้าต่ายเคยอยู่ขอนแก่นเหรอ น้าต่ายหนีหนีไปอยู่ขอนแก่นเหรอ จริงๆแล้วน้าต่ายไม่ได้ไปอยู่ขอนแก่นนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย นู่น เขาไปทำงานอยู่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ระยอง เออ คนที่ทำงานอยู่คนที่ทำงานอยู่อยู่ขอนแก่นที่เคยทำงานอยู่ ก็จะมีก็จะมีป้าแตน ทำงาน แม่ในเอกกอกเขาอยู่อยู่อยู่ขอนแก่น สุดท้ายคือ เนี่ยผมว่า นี่ทำตัวเหมือนเปรตเปรตรอแดก แดกคอนเทนต์ มีประเด็นอะไรก็งับแต่ว่ามัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ข้อมูลที่เป็นจริงและออกมาพูดต้องทำให้ได้วันละแปดคลิปสิบคลิปนะอืมแต่อดตอยากนะ มึงนี่ แล้วเป็นยังไง โอนเงินผ่านสะพานบุญ เออผ่านสะพานบุญใช่ไหมล่ะ สะพานบุญกินยาผิดซองโดนหามเข้าโรงพยาบาลนู่น <laughs> สะพานบุญกินยาผิดซองใช่ไหมสะพานบุญน่ะสะพานบุญอียานกินยาผิดซองแล้วก็นู่น เออ เขาโรงพยาบาลบุญเป็นไงล่ะ อืมกินยาผิดซองเป็นไงล่ะ เห็น เออ เห็นสะพานบุญไม่ค่อยไลฟ์สดวันสองวันนั่นน่ะ อืมไม่ค่อยไลฟ์สดน่ะ <laughs> ไปหาหมอนั่นแหละกินยาผิดซองดีนะถ้ากินยาหมดอายุไป โอ้ย อลังการนะ นั่นแหละพระที่รับพระที่รับปัจจัยไปอ่ะไปไง เออเงินบาปนั่นพระที่รับปัจจัยเป็นยังไงต้นไม้หาทับกุฏิสามต้นนั้น <laughs> ไม่ให้คิดมันก็น่าคิดเออไม่ให้คิดมันก็น่าคิด ผมว่าเทวดาเทวดาฟ้าดินเขาเขาคงมองเลยว่ามันเงินบาป มันเงินที่ได้มาจากการด่าพ่อด่าแม่ อืม มันเงินที่ได้มาจากการด่าคนอื่นแล้วเอาเอาไปทำบุญทีนี้ท่านลองคิดดูสิ คืออยู่ที่ตรงนี้นะอยู่อยู่ตรงเนี้ยมีอะไรมันมันก็มีการแสดงให้เห็นชัดเจนนะตอนที่ตอนที่ตุ๊กตาตัวนั้นหายแรกๆเลยเนี่ย สวัสดีแมวตะเพชรครับผม คุณสมพร มันแปลกดีตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขยี้เรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะขยี้เรื่องนี้ มันแปลกตรงไหนรู้ไหม คนที่มีคดีคนที่โดนคดี คนที่โดนคดี ไม่รวยเอารวยเอาอะ เออ ตั้งแต่เริ่มแรก ก็มี เอฟ ซี มียูทูบเบอร์มีคนเอาเงินมาให้มีคนมาสร้างบ้านให้ เออมีบริวาร ได้ออกงานมีซิงเกิลเอา ว่าไปสิว่าไปสิใช่ไหมล่ะเออ ผมมีมีอัลบั้มนี้ และมีโน่นนั่นนี่เยอะ ผุดขึ้นมา มีคนเอามอเตอร์ไซค์ไปให้เอออยากได้ยังล่ะ อยากได้อะไรล่ะ มัน มันต้องคิดตรงนี้นะ มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเรื่องน่าแปลกนี้ให้ฟัง อืม อยู่ดีๆก็เอ้ามีบริษัทอยู่ดีๆก็มีผลิตภัณฑ์มีรถ เออถามว่าถ้าพูดถึงว่าความอิจฉาริษยาหรือไม่หรอกแต่เราแค่พูดให้ให้ฟังว่าเฮ้ยคนที่โดนคดีทำไมมีทุกสิ่งทุกอย่าง ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาจะอ้างว่า จะอ้างว่า คือมีนั่นมีนี่ได้ขึ้นมาเพราะตุ๊กตาตัวนั้นเหรอ มันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อืมจริงนะมันมันต้องยกส่วนไปคนละอย่าง ได้ดิบได้ดีมาเพราะตุ๊กตาเหรอเอ้าแล้วเจ้าของตุ๊กตาล่ะเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้นเนี่ย ทำไมมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามล่ะ กับพ่อพระเอกและแม่นางเอก คนหนึ่งมีคดีแต่รวยเอาเลยเอา มีที่ดินมีโฉนด เออ ของเจ้าของตุ๊กตานี่กี่ตารางวา กี่งาน สองงานหรือสามงานสองงาน เออเพราะพอได้ เอารถเข้าไปได้ แต่แต่คนที่โดนคดี มีแปดเก้าไร่เอ้า มีอาณาจักรเป็นของตัวเองต้องใช้คำว่าอาณาจักรนะ ต้องใช้คำว่าอาณาจักรสิ่งที่มันตรงกันข้ามคือคนที่โดนคดีมีแต่ได้กับได้ คนที่โดนคดีแม่งรวยเอาเลยเอา ถูกลอตเตอรี่นี่กี่ครั้งกี่รอบแล้วครับพี่น้องเอ๋ยถูกลอตเตอรี่นี่กี่ครั้งกี่รอบแล้ว แต่บางคนถูกแค่แปดพันนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ครับโอ้ย คนบุญหลายค่ะทำบุญนะคะเป็นปังอะไรเลยค่ะ เขา เขาได้แค่แปดพัน แล้วถ้าเกิดว่า นี่นะเขาถูกรางวัลที่สี่ห้าใบนี่เขาจะบ่ขึ้นหนหลังคาบุญเท อ่ะจริงๆ ก็สิก็สิบ่หัวรอดจะบัดนี้คนหนึ่งถูกแปดพันนี่นะคะถูกแปดพันค่ะถูกแปดพันนะคะถูกแปดพันนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ้า แล้วทำแม่นางเอกกกอกเขาถูกเขาถูกห้าใบล่ะ เออเขาถูกห้าใบล่ะบัดนี้ เขาก็เลยนี่นะคะ ถูกห้าใบค่ะถูกห้าใบนะคะ แล้วลองคิดดูนะ แล้วลองคิดดูนะ สิ่งที่มันสิ่งที่มันแตกต่างไปมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่า คนที่โดนคดี เสือกมีทุกอย่าง อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ ไม่ได้รู้ว่าที่บารมีเรื่องบุญอะไรผมไม่รู้นะ เออแต่เขามีทุกอย่าง คนที่สูญเสียตุ๊กตา สูญเสียทุกอย่าง หนึ่งคุณสูญเสีย ตุ๊กตาตัวนั้น สองคืออะไรสูญเสีย สูญเสีย สามีตัวเอง ต้องแยกทางต้องเลิกล้างหย่าฟ้องต้องเสียชื่อ เสียชื่อนะกี่รอบแล้วนี่เปลี่ยนชื่อมากี่รอบแล้ว เปลี่ยนชื่อมาสามรอบแล้วเปลี่ยนนามสกุลมาสาม